วันนี้มีหัวข้อพิเศษคือหัวข้อนะฮะฟื้นเศรษฐกิจจิตไม่ตก ดีไหมครับพี่น้องฟื้นเศรษฐกิจ จิตไม่ตกผมอยากให้พี่น้องพิมพ์ข้อความแห่งความเชื่อด้วยเหมือนกันนะพิมพ์ให้กับตัวเองว่าฟื้นเศรษฐกิจจิตไม่ตกพูดง่ายๆคุณกำลังบอกตัวเองว่าเศรษฐกิจฉันจะฟื้นเศรษฐกิจฉันจะดีฉันจะไม่ต้องวิตกกังวลอยู่กับเรื่องเนี่ยเศรษฐกิจอ่ะพิมพ์ใส่ด้วยกันฟื้นเศรษฐกิจ จิตไม่ตกเป็นถ้อยคำแห่งความเชื่อนะครับพี่น้องใส่เลยครับพี่น้องฟื้นเศรษฐกิจจิตไม่ตกอ่าวันนี้ผมเชื่อว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องเยอะมากๆนะพระพรกำลังจะตามมาวันนี้เนี่ยผมอยากให้พี่น้องได้ทำอย่างหนึ่งได้ไหม นะช่วยช่วย ช่วยพิมพ์มาหน่อยว่า สรรเสริญพระเจ้า พี่น้องครับเรามาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันก่อนที่เราจะฟังพระคำของพระเจ้าเราต้องยกย่องพระเจ้าคุณอยากให้พระเจ้าช่วยแต่ไม่ค่อยเห็นให้เกียรติพระเจ้าอยากให้พระเจ้าช่วยแต่ไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยไว้วางใจพระเจ้าพิมพ์ลงมาหน่อยครับพี่น้องสรรเสริญพระเจ้านะฮะ ก่อนที่เราใช้พระเจ้าอวยพรเราเราต้องให้เกียรติพระองค์ใช่ไหมครับพี่น้องเอาละนะฮะเอาละวันนี้ผมเองอยากจะแบ่งปันกับพี่น้อง ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์เป็นพระพร ฟื้นเศรษฐกิจ จิตไม่ตก นะฮะในช่วงแรกเนี่ยที่ผมเองไปอเมริกา มีที่หนึ่งที่ผมและครอบครัวชอบไปมาก คือที่สวนสนุกดิสนีย์แลนด์บางทีก็ไป Six Flags ไฟเหาะ นะเล่นแล้วมันสนุกมันเพลินมากๆบางทีเนี่ยนะเราก็ไม่ใช่เล่นครั้งเดียวนะพี่น้องเล่นกันหลายครั้งเลยแต่ว่าบ่อยครั้งที่เราเองไปที่นั่นเนี่ยบางทีไปในช่วงซัมเมอร์ นะไปช่วงซัมเมอร์ แล้วก็กว่าจะได้เล่นเนี่ยโหคิวมันยาวยาวรอกันเนี่ยเชื่อไหมครับพี่น้อง มีอยู่ครั้งหนึ่งเราไปรอกันชั่วโมงครึ่ง โอ้โหไม่เคย พูดง่ายๆว่า นับหนึ่งคิดดีๆนะต้องพร้อมลุยจริงๆสุขภาพต้องพร้อมนะ เอาละ พวกเราเนี่ยค่อนข้างจะชอบแต่สังเกตนะก็มีเหมือนกันที่บางคนเนี่ยไม่เคยชอบเล่นในเครื่องเล่นแบบนี้รถไฟเหาะเหินนี่นะน้อง เขาทำไมเขาเขาไม่ชอบเขารู้สึกกลัว ขณะที่ขณะที่เรายืนรออยู่เนี่ยเราก็จะลุ้นนะเมื่อไหร่จะถึงคิวเราเมื่อไหร่จะถึงคิวเราสักทีหนึ่งนะแล้วเราก็ได้ยินเสียงรถลากนะรถมันลากไอ้ไอ้มันเครื่อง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 จักรเนี่ยลากไอ้รถขึ้นไปข้างบนสูงๆนะจากนั้นเนี่ยทิ้งตรงลงมาทิ้งล่วงลงมาอย่างรวดเร็วโอ้โหแล้วคนบนรถนี่ก็ยกมือกันกรีดร้องเสียงดังสนั่นไปหมดเลยนะ แล้วรถก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาขึ้นลงเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างเงี้ยโอ้โหแต่คนที่ชอบก็สนุกสนานเพลิดเพลินมากๆเลยแต่ว่าสังเกตบางคนเนี่ย ยิ่งใกล้คิวยิ่งประหม่ายิ่งรู้สึกเหมือนกับว่าบางคนก็เหงื่อตกนะยิ่งได้ยินเสียงติ๊กติ๊กรถมันลากขึ้นไปข้างบนใจบางคนยิ่งเต้นเร็วแล้วก็กลัวมากนะบางคนอะไรรู้ป่ะเพราะมีความกลัว นะแล้วผมก็เห็นนะบางคนเนี่ยพอลงมาจากรถเนี่ยโอ้โหบางคนหน้าซีดหน้าเสียบางคนอาเจียนแล้วก็มีแต่ว่าหลายคนก็ยิ้มหัวเราะแล้วก็สนุกสนานจากการเล่นรถไฟ พี่นะครับรถไฟเหาะเนี่ยมันเป็นแหล่งแห่งความชื่นบานของบางคนแต่ว่ามันกลับกลายเป็นแหล่งแห่งความทุกข์ของบางคนได้ แต่ที่แน่ๆคือครับพี่น้องส่วนหนึ่งที่ทำให้เอ่อ ส่วนหนึ่งที่ทำให้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาอาจจะมีความรู้สึก เขาอาจจะมีความรู้สึก สงสัยหรือมีความรู้สึก กลัววิตกหวาดหวั่นไม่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 ไว้วางใจมันก็เลยทำให้เกิดอาการกลัวขึ้นมานะในในในขณะที่ ผมอย่างที่ผมบอกแล้วมีบางคนเนี่ยสนุกแต่บางคนก็กลัว ทำนองเดียวกัน เมื่อเราได้ข่าวเรื่องผลกระทบของไวรัสโคโรนาเนี่ยต่อเศรษฐกิจ ที่มีต่อบ้านเราเนี่ย พี่น้องบางคนคงได้ข่าวว่ามีคนใกล้ชิด บางคนเนี่ย เพื่อนฝูงญาติมิตรตกงานบ้าง เราต่างก็ หวั่นไหวเหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคต ข่าวจากหนังสือเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจหรือเขาเรียกว่า โอ อี ซี ดี เนี่ย เตือนไว้ว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยหรือโควิด สิบเก้า เนี่ย ทำให้เศรษฐกิจโลกต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะฟื้นตัว ความหวังว่าการฟื้นตัว กลับมาได้อย่างรวดเร็วของเศรษฐกิจเนี่ยเขาบอกว่างี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆคนบางประเทศนะครับพี่น้อง ฝากเงินเกษียณไว้กับหุ้น แต่ว่า ตอนนี้ หุ้นของบางประเทศมันล่มไปเรียบร้อยเอาละตอนนี้เราเพิ่งเจอมาแค่เพียงยังไม่นานเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไอ้ตัวเลขเนี่ยมันยังไม่มันยังไม่ไม่ ลง หรือยังไม่ได้ ลดลงเนี่ย แน่นอนมาตรการทางรัฐเนี่ย ก็คงจะผ่อนปลนลำบากเพราะว่าแน่นอนทีเดียวเพราะว่า มันก็จะไม่ปลอดภัยใช่ไหมครับอันนี้เราก็ เข้าใจกันทุกคน แต่ว่า แล้วสภาพ ความเป็นอยู่ของพวกเราจะเป็นยังไง พอนึกถึงเรื่องนี้ทำให้นึกถึงคำสอนของพระเยซู จริงๆนึกนึกแล้วก็คำสอนพระเยซูนี่น่าคิดมากๆในลูกาบทที่สิบสอง ข้อสิบหกถึงยี่สิบเอ็ดกล่าวว่าที่ดินของเศรษฐีคนหนึ่ง ให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ เขาคิดในใจว่าเราจะทำยังไงดี เราไม่มีที่จะเก็บพืชผล และเขากล่าวว่าเราจะทำอย่างนี้คือรื้อยุ้งฉางของเราและสร้างให้ใหญ่ขึ้น จะได้เอาไว้เก็บพืชผล และข้าวของทุกอย่าง จากนั้นเราก็จะบอกตัวเองว่า เจ้ามีของดีมากมายเก็บไว้พอสำหรับหลายปี ใช้ชีวิตให้สบายกินดื่มและรื่นเริงเถิด แต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่าเจ้าคนโง่คืนนี้ชีวิตของเจ้าตัวเอง ผู้ใดสะสมสิ่งของไว้สำหรับตนแต่ไม่ได้มั่งมีต่อหน้าพระเจ้า ก็เป็น เช่นนี้ พี่น้องครับ พระเยซูเนี่ยกำลังกำชับเราว่า อย่าไว้วางใจในทรัพย์สิ่งของเนี่ยอย่าไว้วางใจในทรัพย์สิ่งของแต่ให้ มั่งมี ต่อพระเจ้าบางทีนี่อาจจะเป็นบทเรียนที่ เราสามารถเรียนรู้ได้ จากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น สภาวะสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่ รอบตัวเราเนี่ยเต็มไปด้วยความกดดันความไม่แน่นอน แต่ว่า เชื่อไหมเรายัง สามารถใช้สิ่งที่เรามีอยู่ในมือ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเพื่อฟังผมดีๆเพื่อเราจะมั่งคั่งในการดี ต่อจำเพาะพระพักตร์พระเจ้าได้เสมอ พี่นะครับเมื่อใคร่ครวญจาก ถ้อยคำของพระเยซู จะเห็นว่าข้างสำเร็จอยากจะเป็นใหญ่ เราเห็นความมั่งคั่ง เป็นช่องทางสู่ความเป็นใหญ่ ดังนั้นคนทั่วไป เราอยากจะเป็นใหญ่แต่เราไม่อยากจะนมัสการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เราอยากจะเป็นราชาเราอยากจะมีอาณาจักรของเราเอง แต่พระเยซูกลับพูดแปลกในมาระโกบทที่สิบ ข้อสี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ข้อสี่สิบสาม สี่สิบสี่ว่า แต่สำหรับพวกท่าน ไม่เป็นเช่นนั้นตรงกันข้ามใครต้องการเป็นใหญ่ ในพวกท่านผู้นั้นต้องยอมรับใช้พวกท่าน และผู้ใดต้องการเป็นที่หนึ่ง ผู้นั้นต้องเป็นทาสของคนทั้งปวง แล้วถ้าเกิดอ่านต่อไปในข้อสี่สิบห้าพระองค์พูดต่อว่าอย่างนี้ เพราะแม้แต่บุตรมนุษย์พระองค์กำลังพูดถึงตัวพระองค์เอง ก็ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติ แต่มาเพื่อปรนนิบัติ และประทานชีวิตของทรงหมายความตามตัวอักษรจริงๆเหมือนกับในลูกาที่บอกให้เราเองเนี่ยมั่งคั่ง ต่อหน้าพระเจ้า เพราะน้องบางคนกำลังพูดถึงว่าฉันต้องมีเงินทองเยอะแยะมากมาย คุณเชื่อไหมบางคนเนี่ยมีเงินทองเยอะแยะมากมายเป็นมหาเศรษฐีแต่ไม่ได้มั่งคั่งในในสายพระเนตรพระเจ้าสักนิดเดียว เพราะมันคนละมั่งคั่ง และถ้าเกิดคุณมั่งคั่งมากมายนะครับพี่น้องแต่ต่อหน้าพระเจ้ามันไม่ได้มั่งคั่งไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นสำหรับพระเจ้าแล้วก็มันไม่มีความหมายอะไรสำหรับสวรรค์และไม่มีความหมายอะไรสำหรับคุณหลังจากจากโลกนี้ไปแล้วด้วยซ้ำไป พี่น้อง นะไม่ว่าเราเองจะมีหรือไม่มีมีมากหรือมีน้อยพวกเราสามารถมั่งคั่งอย่างหนึ่งได้คือมั่งคั่งในการดีได้ที่เราสามารถทำได้เพื่อเพื่อนบ้านของเราเสมอ มีบางคนที่อยู่รอบตัวเรา ที่เราสามารถรับใช้เขาได้ และทุกคนสามารถทำดีบางอย่างกับคนอื่นๆได้ เสมอ ด้วยบางอย่างด้วยบางวิธีด้วยบางสิ่งที่เรามีอยู่ ไม่จำเป็นต้อง มั่งมีสีสุขถึงจะทำได้ คุณสามารถทำได้เช่นส่งข้อหนุนใจ ให้กับเขา ส่งข้อพระคัมภีร์ให้กับเขา ส่งลิงก์รายการโควิดอย่างเช่นพี่น้องเราส่งลิงก์รายการโควิดให้กับบางคนที่กำลังท้อแท้ใจรู้สึกคิดไม่ค่อยดีกับตัวเองแล้วแต่หลังจากที่เขาฟังรายการโควิดปรากฏชีวิตเขาเริ่มต้นมีกำลังมากขึ้นมีความคิดที่แตกต่างไปจากเดิม พี่น้องสามารถโทรไปหาบางคนได้ หรือบางทีคุณไปซูเปอร์มาร์เก็ต ซื้อบางอย่างนอกจากซื้อกับครอบครัวตัวเองแล้วอาจจะซื้อติดไม้ติดมือ ไปฝากบางคนไปวางไว้หน้าบ้านบางคนที่เรารู้สึกว่าเขาอาจจะมีความจำเป็นมีความต้องการบางอย่างพี่น้องครับถ้าคุณทำแบบนี้ เราจะเริ่มต้น สัมผัสถึงความมั่งคั่งอีกรูปแบบหนึ่ง ดังนั้นคำถามคือว่าเราจะมั่งมีต่อหน้าพระเจ้าได้ยังไง ผมนึกถึงเมื่อปีคศสองพันหกสิบมีบิชอปคนหนึ่งเขียนหนังสือ สะท้อนถึงการเล่นละครที่จำลองภาพจริงที่เกิดขึ้นในกรุงโรม เกี่ยวข้องกับอะไรรู้ป่ะมียุคหนึ่งที่ มันเกิดสภาวะย่ำแย่มากๆ เกิดขึ้นโรคระบาดหรืออะไรบางอย่างเกิดขึ้นในกรุงโรม คนต่างชาติพากันหนีหมดคนทั่วไปพากันหนีหมด เพราะกลัวตาย คนที่เขารักตาย ญาติพี่น้องเขาตายเขาก็เลยหนีกันออกจากเมืองหมด มีแต่พวกคริสเตียนน่ะ ที่ไม่ยอมหนี อยู่ในเมืองครับ ทำไมรู้ป่ะตัดสินใจ อ่ะจะสำแดงความเป็นห่วงเป็นใยคนเจ็บคนป่วย ดูแลช่วยเหลือ ยอมแลกยอมเสี่ยงอยู่เพื่อจะช่วยดูแลคนเจ็บคนป่วยหรือคนที่กำลังจะเสียชีวิต และในช่วงนั้นพี่น้องครับปรากฏว่ามีคนเนี่ยได้เปิดใจให้กับพระเยซูจำนวนมากมารู้จักกับพระเจ้ามาเป็นคริสเตียนเพราะอะไรเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นใครที่มีความรักความห่วงใยเช่นนี้มาก่อน พี่น้องครับคนเหล่านี้รักอย่างไร เขาไม่ได้เขาไม่ได้มาเพื่อ เขาไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติไม่ได้อยู่เพื่อรับการปฏิบัติแต่เขาอยู่เพื่อรับใช้ และพี่น้องนั่นเป็นใจที่มันแตกต่างมากๆบางครั้งบางทีเรานั่งห่อเหี่ยวใจกับเรื่องสิ่งที่เราไม่มี แต่เราลืมไปว่าเรามีบางอย่างที่เราเองจะแชร์ได้ พระวจนะของพระเจ้าบอกว่างี้และผู้ใดปรารถนาที่จะเป็นเอก ต้องยอมเป็นทาสของพวกท่าน เหมือนกับที่บุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติ แต่มาเพื่อปรนนิบัติและประทานชีวิตของพระองค์เป็นค่าไถ่เพื่อคนเป็นอันมาก สังเกตไหมครับจากลูกมัทธิวบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายเป็นอย่างมากที่เราจะรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้แบบโควิดแบบนี้ พอเป็นคริสตจักรบางแห่ง น่าประทับใจมากทำกับข้าวทำไข่เจียวใส่กล่องตั้งโต๊ะไว้เป็นจำนวนมากแล้วก็แจกจ่ายให้กับคนที่เดือดร้อนบางวัน บางแห่งก็ทำป้ายติดไว้หน้าคริสตจักรบอกว่าถ้าต้องการคำอธิษฐาน ให้เบอร์ไว้ด้วยให้โทรศัพท์ให้โทรมาได้ เราจะอธิษฐานเผื่อ พี่น้องครับคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เราต้องการสำแดงความรักส่วนหนึ่งของการทำโควิดนะฮะหนึ่งทุ่มแล้วเรามีทีมเสียสละมากันทุกวัน นะฮะเขาก็มีงานต้องทำมีบ้านต้องอยู่มีครอบครัวต้องดูแล แต่ว่าเขามาอยู่ที่นี่ทุกวันเพราะอะไรเพราะเราอยากจะอยากจะบอกกันไปนะว่าเราไม่ได้อยู่เพื่อรับการปฏิบัติ เราอยู่เพื่อจะปฏิบัติท่าน เราอาจจะไม่มั่งมีสีสุขอะไรมากมายเรื่องเงินเรื่องทองแต่ว่าที่เราอยากจะมีคือขอพระเจ้าเมตตาให้เราเป็นคนที่มั่งมีการดี ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า พี่น้องกับบางครั้งบางคนเนี่ยคุณไปซูเปอร์มาร์เก็ต ถ้านึกถึงบางคนที่เขาอาจจะมีความเดือดร้อนมีความจำเป็นบางอย่าง ก็ให้พี่น้องเนี่ยซื้อบางอย่างติดไม้ติดมือไปให้เขาบ้างก็ได้อย่างที่ผมบอกแล้ว โทรไปหาเขาไปเยี่ยมเขา หรือว่าชวนเขาเนี่ยร่วมนมัสการทางออนไลน์กับเราก็ได้ พี่นะครับที่ผ่านมาเนี่ย เราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ในอาทิตย์นี้อย่างเช่นตัวอย่างที่โบสถ์เสรีภาพกรุงเทพเนี่ยนะก็ได้กำลังประสานงานกับทางเขต เราก็จะไป ร่วมมือกับทางการ ดูซิว่าเราพอจะเป็นพรกับชุมชนได้ยังไงบ้าง อาทิตย์นี้เนี่ยเราจะมีการไปแจก เจลฆ่าเชื้อให้กับชุมชน สำแดงความรักความห่วงใยอาจจะเป็นอะไรที่เล็กน้อย พี่นะครับแต่ว่ามันออกมาจากใจที่เราเองอยากจะปรนนิบัติเราอยากจะรับใช้ ขอให้เราได้มีโอกาสได้ทำดีกับบางคนนะพี่น้องแล้วก็นอกจากนั้นในอาทิตย์นี้ ที่บอกว่าเราก็จะไปพ่นยาฆ่าเชื้อ ที่อพาร์ตเมนต์บางอพาร์ตเมนต์และ ที่บ้านของคนชราบางคนที่เขาขอมาบอกเออช่วยไปดูหน่อยนะเราก็มีบริการอยากจะไป รับใช้พวกเขาและทางคริสตจักรก็กำลังมีมาตรการเรากำลัง ระดมนะกำลังกันเพื่อจะเตรียมถุงยางชีพ ให้กับคนที่เดือดร้อน พี่น้องที่รักของผมพวกเราไม่ได้เป็นคนร่ำรวยมั่งมี เงินทองเราอาจจะมีไม่เยอะแต่เรามีใจกว้าง เรามีเรามีบางอย่างในมือเราที่เราพอจะทำได้พวกเราก็เลยรวมพลังกัน ถ้าพี่น้องอยากจะจอยกับเราพี่น้องส่งมาได้นะครับพี่น้องส่งนู่นนี่นั่นมามาจอยกับเราแล้วเราก็จะจะสามารถช่วยกันนะครับพี่น้องเพื่อจะเป็นพรกับคนอื่นๆได้นะเราเราสามารถทำได้เรารวมกันเราทำได้เยอะนะฮะพระคัมภีร์สอนเราจะไงให้รักเพื่อนบ้าน ให้เราทำไมให้เรามั่งมี ในการดี จำเพาะพระพักตร์พระเจ้า หากทำเช่นนี้ไปนะครับแน่นอนเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์หน่อยโดยเฉพาะในเวลาแบบนี้เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยจะบางทีเราจะไปทำอะไรเราก็ต้องระวังตัวเองด้วยเหมือนกันต้องปลอดภัยบางคนอาจจะถามว่า เราจะทำอะไรได้ในเวลาแบบนี้ พูดไงคุณถามแบบไม่ค่อยอยากจะทำ แต่บางคนถามแบบนี้ เราสามารถ ทำบางอย่างได้ใช่ไหมโอ้โหพี่น้องครับถามแบบนี้มีบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆแต่นั้นในสถานการณ์เช่นนี้พระเยซูจึงบอกว่าไง บอกว่าจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่านอย่างสุดใจสุดจิต และสุดความคิดของท่านและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พี่นะครับบางช่วง เราอาจต้องหยุดห่วง ตัวเราเท่านั้น บางครั้งเรามีแต่ห่วงตัวเอง และหันไป มองที่พระเจ้า วางใจพระองค์ว่าพระองค์จะเป็นผู้จัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นให้แก่เรา และจากนั้นเราถามพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้า เราพอจะสามารถรับใช้ใครได้บ้างไหม เราพอจะห่วงเราพอจะรักใครได้ไหม เพราะพระเยซูตรัสว่าพระองค์ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติแต่มาเพื่อปรนนิบัติคนทั้งปวง และพระองค์ต้องการให้เราทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่กำลังร่วมในการนี้มั่งมีในการดี ต่อพระเจ้าด้วยกัน มั่งมีในการดีต่อหน้าพระเจ้าผมเลยอยากให้พี่น้องช่วยพิมพ์หน่อย มั่งมีในการดี เห็นไหมครับพี่น้องช่วยพิมพ์หน่อยบอกตัวเองฉันจะมั่งมีในการดีต่อหน้าพระเจ้า มั่งมีในการดีแต่ณวันนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องจงมั่งมี ในการดี ด้วยกัน แต่นั้นเจอโควิดจิตไม่ตกเพราะพวกเรา ไม่จนนะครับพี่น้อง พระเจ้าจะฟื้นเศรษฐกิจให้เราเราจิตไม่ตกและเราไม่จำเป็นต้องรวย เราไม่จำเป็นต้องมีเยอะมากมายถึงจะทำการดีได้ที่เรามีอยู่เราทำบางอย่างได้แล้วเมื่อคุณทำคุณเชื่อไหมอะไรจะเกิดขึ้น พระเจ้าจะเริ่มต้นให้กำลังเรามากขึ้นให้โอกาสเรามากขึ้นให้พระพรเรามากขึ้นเพื่อเราจะสามารถทำการดีได้มากขึ้นในเวลานี้ผมอยากจะอธิษฐาน ผมไม่รู้ว่าใครเดือดร้อนมั่ง พี่น้องรู้สึก รู้จักใครที่เดือดร้อนแล้วคุณอยากให้เราอธิษฐานเผื่อ ส่งส่งคำอธิษฐานมา เราอยากจะวิงวอนเผื่อเขา คุณเชื่อไหมคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลจริงๆนะครับ และในเวลานี้ ผมอยากจะอธิษฐานเผื่อคนที่เดือดร้อนเรื่องการเงิน จริงๆหลายคนนะพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาใช้ไม่รู้จะเอาอะไรมากิน ไม่รู้ว่าจะ ซื้อเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวสาร ผมขอบอกแบบนี้กันแล้วกัน ถ้าคุณมีเรื่องเดือดร้อน เราไม่ได้รับประกันแต่ผู้ใหญ่คุณเองส่งมาคริสตจักรเราจะพยายามทำบางอย่างเพื่อจะช่วยคุณ เราอยากจะทำบางอย่าง แล้วเราเชื่อว่าเรา เรารักคุณแล้วเราไม่อยากจะพูดเฉยๆ เราอยากจะทำอะไรบางอย่าง ถ้าคุณเดือดร้อน ไม่มีข้าวจะกินแล้ว ไม่มี กับข้าวใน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 ตู้เย็นแล้ว แจ้งเรามาในวันนี้ เราไม่ได้บอกเราจะมีอะไรไปแจกให้คุณมากมายแต่เราจะทำบางอย่าง เราจะทำบางอย่าง ดังนั้นในเวลานี้ ผมอยากให้เราได้อธิษฐาน ขอพระเจ้าช่วยคนที่เดือดร้อน แต่ต้อง ชีวิต แต่ต้องหัวใจฟื้นใจ ให้เขารู้ว่า พระเจ้าไม่ได้ทิ้ง พระเจ้าอยู่ด้วย และพระองค์จะช่วยคุณ เรามาอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้าเราขออธิษฐาน ในนามพระเยซูณเวลานี้พระองค์เจ้าข้ามีบางคนลำบากจริงๆ เขาเดือดร้อนมาก บางคนไม่มีอะไรจะกิน ไม่รู้ว่าวันต่อไปจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชีวิต พระองค์เจ้าข้า ขอพระเจ้าทรงโปรด ตรัสกับเขาในเวลานี้ด้วยว่า พระองค์รักเขา พระองค์ห่วงใย และพระองค์ไม่ทอดทิ้ง พระเจ้าเราขอส่งความรักไปถึงเขา ส่งสิ่งที่จำเป็นพระเจ้า ไปถึงเขา แล้วเราจะบอกเขาว่า พระเยซูรักคุณมาก พระองค์จะฟื้นฟูพระองค์ใช้กำลังพระองค์จะพลิกสถานการณ์ และพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเลย สำหรับพี่น้องที่กำลังเดือดร้อนเรื่องการงาน พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดได้เมตตา ช่วยเขามีงาน ช่วยเขามีช่องทาง ที่จะมีรายได้ พลิกสถานการณ์ด้วยพระเจ้า ให้กลับจากหน้ามือไปหลังมือพระเจ้า ทำสิ่งใหญ่ทำสิ่งดีทำสิ่งมหัศจรรย์ และขณะที่เขานั่งอยู่ในรายการชมรายการขอฤทธิ์ของพระเจ้าไปเล้าลมใจเขาสัมผัสในหัวใจเขาให้เขารู้ว่าพระเจ้ารักเขาและพระเจ้าจะไม่ทิ้งเขาเลยพระองค์เจ้าค่ะ และเมื่อเขายกมือขึ้นเมื่อเขาเอ่ยนามของพระองค์เจ้าเมื่อเขาบอกพระเจ้าเราขอพึ่งพระองค์พระองค์พึ่งได้จริงพระองค์พึ่งได้พระองค์พึ่งได้พระองค์เป็นพระเจ้าที่เราไว้ใจได้พระองค์เป็นพระเจ้าที่จะไม่ทิ้งพระองค์บอกว่าจะอยู่ด้วยกับเจ้าเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค อย่าห่วงกังวลเลยเพราะเราห่วงใยเจ้าจงเข้ามาใกล้เราแล้วเราจะเข้ามาใกล้เจ้าจงร้องทูลต่อเราแล้วเราจะตอบเจ้าจงวิงวอนต่อเราแล้วเราจะตอบคำอธิษฐานของเจ้าเพราะเรารักและเราห่วงใยเจ้าเราจะไม่ทิ้งเจ้าเลย พระเจ้าช่วยด้วยพระเจ้า แตะต้องพี่น้องของเราด้วยพระเจ้าฮาเลลูยา อธิษฐานในความเชื่อในนามพระเยซู อาเมนอาเมน พี่น้องที่รักผม ผม อยากจะ บอกกับพี่น้องว่า พระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับคุณ บางครั้งชีวิตมันตกอับ เดือดร้อนบางทีมันไม่ได้แย่เสมอไป บางทีมันทำให้เราเห็นตัวเองว่าเอ้ย เรามีข้อจำกัด เราไม่ได้ ยิ่งใหญ่และเก่งอย่างที่เราคิดเสมอไป เราต้องการที่พึ่ง เราต้องการพระเจ้าเราต้องการพระเยซู แล้วถ้าเกิดที่ผ่านมาคุณสู้มันเหนื่อยและหนักมาก อย่าสู้ด้วยแรงตัวเองต่อไปเลยครับเชื่อผม คุณจะไม่ไหว คุณจะแห้งแล้ง คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่า โดดเดี่ยวแล้วตัวคนเดียว วันนี้ให้พระเยซูมาช่วยคุณ ผมรักคุณมากจนได้ตายบนกางเขนด้วยคุณ และพระองค์ยังทรงพระชนอยู่วันนี้ถ้าคุณเปิดใจต้อนรับพระองค์พระองค์จะเข้ามาอยู่ในใจในวันนี้ และคุณจะเป็นลูกของพระเจ้า และถ้าเกิดคุณต้องการพระเยซูเข้ามาในใจเอามือขวาแตะหน้าอกซ้าย ถ่อมใจลงและพูดตามผม ด้วยความเชื่อ อธิษฐานตามผม ข้าแต่พระเจ้า วันนี้ ลูกขอเปิดใจ ต้อนรับพระเยซู เข้ามาในใจ เข้ามาในชีวิต เป็นพระเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูกด้วย นำลูกด้วย เปลี่ยนลูกด้วย อวยพรลูกด้วย ในนามพระเยซู อาเมน อาเมน ถ้าเมื่อสักครู่นี้พี่น้องอธิษฐานตามผม เมื่อสักครู่ คุณเป็นลูกของพระเจ้า แล้วถ้าเกิดคุณเป็นลูกของพระเจ้าผมอยากให้คุณได้ พิมพ์ให้ผมหน่อย ฉันตัดสินใจต้อนรับพระเยซูวันนี้ อย่าอายใคร เราจะติดต่อไป ส่ง บางอย่างให้กับคุณ มาเป็นพี่น้องกัน มาเป็นครอบครัวเดียวกัน เดินไปด้วยกันพระเจ้ารักคุณมากๆและผมอยากให้พี่น้องได้ทำอย่างนี้ได้ไหม อยากให้พี่น้องได้ทำอย่างนี้ได้ไหมครับพี่น้องคือ ให้คุณลองนึกว่าคุณจะทำการดียังไงบ้างคุณจะมั่งมี ในการดีต่อหน้าพระเจ้าอย่างไร ผมอยากคุณนึกว่าคุณจะทำดีกับใครเช่น หลังจากเลิกรายการนี้แล้ว โทรไปเยี่ยมบางคน ส่งข่าวสารให้กับบางคนว่า คุณห่วงใยเขานะ อย่าคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลานะ หรือ พี่น้องส่งลิงก์ นะฮะของวันนี้ไปให้เขาฟังหรือชวนเขามาฟังโควิดหนึ่งทุ่มวันพรุ่งนี้ อะไรก็ได้ที่คุณทำหรือตั้งใจว่าถ้าพรุ่งนี้ไปซูเปอร์ จะซื้อข้าวสารสักถุงหนึ่งไปฝาก คน ข้างบ้านที่กำลังเดือดร้อน หรือคุณมีกับข้าว ที่คุณทำไว้ ร้อนๆอร่อยๆ ใส่ถุงไปยื่นให้เขาแน่นอนใส่หน้ากงหน้ากากอะไรต่างๆปิดให้ตัวเองให้ปลอดภัย หรือไปแขวนไว้หน้าประตูบ้านเขาแล้วโทรศัพท์ไปหาเขาบอกว่าฉันซื้อของมาฝากลองทำอะไรบางอย่าง ลองทำดู แล้วผมเชื่อว่าคุณจะได้รับพระพรจากพระเจ้าเอาละครับพี่น้องวันนี้เราขอบคุณมากๆที่พี่น้องมาร่วมรายการของเรานะฮะ พรุ่งนี้เนี่ยถ้าผมเองจำไม่ผิดนะพี่น้องพรุ่งนี้เราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับฟื้นสุขภาพดังนั้นพรุ่งนี้ถ้าเกิดมีใครที่ไม่สบายเจ็บป่วยนะพี่น้องชวนเข้ามานั่งฟังด้วยกันเราจะเราจะคุยเรื่องว่าเรานะเจอโควิดจิตไม่ตกนะแล้วเราเชื่อว่าจะจะฟื้นฟูเราด้านของสุขภาพพรุ่งนี้เราจะอธิษฐานเป็นคนเจ็บคนป่วยคนที่ไม่สบายคนที่ต้องการสุขภาพที่จะแข็งแรงขึ้นรวมทั้งพวกเราด้วยที่รับการปกป้องไม่ติดเชื้อโควิดเห็นไหมครับพี่น้องสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะขอบคุณอาจารย์พีทแล้วก็แม่แชร์ที่มาร่วมรายการกับเราสวัสดีครับทุกคนพระเจ้าพรครับสวัสดีครับ